อ่าเป็นยังไงบ้างใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเป็นยังไงบ้างครับดีไหม
ครับ ครับก็กลิ่นหายไป ถ้าถามว่าหมดไหมก็ตอบได้ว่าหมดนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งครับ
แล้วก็ รู้สึกว่าภายในเครื่องก็สะอาดขึ้นเพราะว่าอย่างในเนี้ย รีไซเคิลเนี่ยปกติจะเป็นคราบสกปรกก็พอใช้น้ำยาฆ่าเชื้อไปคราบหลุดหายหมด
ใสเลย หายหมดเกลี้ยงแล้วก็
ครับ ใช่
ผมจะบอกครับ
อย่างน้ำทิ้งเนี่ยก็จะมีแบบเป็นเศษตะไคร่บ้างแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ไม่มี แล้วก็สังเกตลูกดิ่งไหม
กลับมาสีส้มปกติ
สังเกตลูกดิ่งไหม ลูกดิ่งเราอะ
อะไรนะครับ
ลูกดิ่งลูกดิ่ง
นะ
ปกติลูกดิ่งเราจะสีมีตะไคร่ติดถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่สรุปก่อนก็คือใช้น้ำยาฆ่าเชื้อไอ้ที่เป็นฆ่าเชื้อเฉพาะ membrane ของพี่ผลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ผล
ก็กินก๊าซไข่เน่าหายไปครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตะไคร่น้ำที่อยู่ ในหลอดรีไซเคิลแท่งแก้วรีไซเคิลเนาะ
ครับ
ก็หายไปหมด โดยที่ไม่ต้องแกะออกมาล้าง
เกลี้ยง โอเคแล้วก็พี่จะให้เทคนิคเล็กๆแล้วกันเนาะ
ครับ
เวลาอะไรที่มันหายไปจากหลอดแก้วอะครับ
ครับ
พี่จะบอกว่าใน membrane ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่มันมาติดที่หลอดแก้วใน membrane ก็มีเช่นเดียวกันครับโอเคไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงพี่ให้พี่พูดตรงๆเลยนะอันนี้พี่ไม่ได้เน้นมานั่งทำคลิปรีวิวขายของใครนะครับอันนี้พี่ยืนยันนะครับเพราะพี่ไม่เคย
ครับ
present อย่างนี้นะแต่ที่จริงแล้วอ่ะตามหลักการที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ตามหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
ของการดูแล membrane อ่ะที่จริงเขาก็ต้อง cleaner ครับหรือ cleaning อ่ะด้วยตัวนี้ประจำนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่พี่ไม่เคยไป present บอกใครเขาอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพี่เข้าใจว่ามันคือพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเราอยากขายของไม่ใช่นะแต่อันเนี้ย
ครับ ครับ
คุณอัดจะเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่ามันเป็นอย่างจริงอย่างที่พี่พูดไหม
ครับ
แล้วก็ คุณอัดเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงต้อง present ว่า ใช้น้ำยาล้างไส้ผมควบคู่ไปกับตัวนี้
ครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง
ที่ดีที่สุดละกัน
ที่ควรจะเป็นครับครับ
นะครับเพราะ
ครับ
ว่าถ้าคุณอัดใช้ตัวเดิมอ่ะพี่ก็การันตีอะไรไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าคุณอัดล้างเดิมของน้ำยาเดิมคุณอัดก็มีปัญหาอยู่แล้วจริงไหม
ครับใช่ครับ
ใช่แล้วพอเวลาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นฆ่าเชื้อโดยตรงอ่ะกับไส้ membrane
ครับ
RO ของพี่ไปเนี่ยพอมันไม่เกิดผลมันคุยกันลำบากมากเลยนะ
ครับ
อันนี้พูดตรงนะ
ครับ
แต่คราวนี้ก็ทุกอย่างมัน
ครับ
complete หมดเลยก็คือน้ำยาล้างไส้กรอง membrane ผ่านไหมถาม
ผ่านครับ
TDS จาก6เหลือ0
ครับ
ไส้ทะลุไหม
ไม่ทะลุครับ
และคิดว่าถ้าสมมติว่า คุณอัดล้างไปสัก10 รอบคุณอัด คิดว่ามันจะทะลุไหม
ก็ไม่น่าจะทะลุนะถ้าล้างอย่างถูกต้อง ตามสัดส่วน
ถ้า TDS มันสูงขึ้นนะครับคุณอาจ
ครับ
ผมจะบอกครับมันสูงขึ้นคือตามอายุการใช้งานของมันครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าล้างแล้วมันทะลุวันนี้มันต้องทะลุไหมฮะ
ต้องทะลุไปแล้วครับ
คุณอัดล้างกี่รอบติดครับ รวม
ล้าง
คลีนเนอร์2ด้วย
ทั้งหมด4 รอบครับ
ติดติดกันเลยนะ
ครับใช่ครับ
จบเนาะตรงนี้
ครับ
ไม่มีกังวลใจละพี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าไส้คุณอัดอ่ะ120,000
ครับ ครับ
บาทเลยนะ
ครับ
ถามว่าพี่อ่ะต้องมั่นใจเบอร์ไหนอะครับ ถึงจะกล้าเอาส่งน้ำยาหลักพันไปให้ใช้กับไส้ราคาหลักแสนอ่ะ คุณอัดพอเข้าใจแรงกดดันพี่ไหม
ครับ เข้าใจครับ
มันกดดันมากเลยนะครับการที่เราจะต้องพูดกับลูกค้าเราว่าเรามั่นใจว่ามันทำได้อ่ะ
ครับ
กับสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ120,000 บาทเนี่ยโอ้โหมัน คุณนัทพอเข้าใจอารมณ์นี้ไหมคือพี่เสี่ยงมากนะแต่พี่ทำได้มาโดยตลอดไง
ครับ เข้าใจ ครับ ครับ
เราทำซ้ำจนเชี่ยวชาญอะทำมาโดยตลอดเราก็เลยไม่นะอ่ะสรุปก่อนน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นอย่างไร
ใช้งานได้ดีได้ผลเห็นผลจริงครับ
โอเคแล้วก็
ครับ
ต่อไปก็อันนี้พี่อาจจะพูดรวมๆนะรวบๆนะ
ครับ
ก็คือต่อไปคุณอาจ
ครับ
ก็คงจะต้องปฏิบัติตามที่เราคุยกันแล้วแหละในเรื่องของต้นทางนะ
ครับ
มันจะได้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
โอเค เป็นยังไงบ้างใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเป็นยังไงบ้างครับดีไหม
ครับ ครับก็กลิ่นหายไป ถ้าถามว่าหมดไหมก็ตอบได้ว่าหมดนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งครับ
แล้วก็ รู้สึกว่าไฟในเครื่องก็สะอาดขึ้นเพราะว่าอย่างในเนี้ย รีไซเคิลเนี่ยปกติจะเป็นคราบสกปรกก็พอใช้น้ำยาฆ่าเชื้อไปคราบหลุดหายหมด
ใสเลย หายหมดเกลี้ยงแล้วก็
ครับ ใช่
ผมจะบอกครับ
อย่างน้ำทิ้งเนี่ยก็จะมีแบบเป็นเศษตะไคร่บ้างแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ไม่มี แล้วก็สังเกตลูกดิ่งไหม
กลับมาสีส้มปกติ
สังเกตลูกดิ่งไหม ลูกดิ่งเราอะ
อะไรนะครับ
ลูกดิ่งลูกดิ่ง
นะ
ปกติลูกดิ่งเราจะสีมีตะไคร่ติดถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่สรุปก่อนก็คือใช้น้ำยาฆ่าเชื้อไอ้ที่เป็นฆ่าเชื้อเฉพาะ membrane ของพี่ผลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ผล
ก็กลิ่นก๊าซไข่เน่าหายไปครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตะไคร่น้ำที่อยู่ในหลอดรีไซเคิลแท่งแก้วรีไซเคิลเนาะ
ครับ
ก็หายไปหมด โดยที่ไม่ต้องแกะออกมาล้าง
เกลี้ยง โอเคแล้วก็พี่จะให้เทคนิคเล็กๆแล้วกันเนาะ
ครับ
เวลาอะไรที่มันหายไปจากหลอดแก้วอะครับ
ครับ
พี่จะบอกว่าใน membrane ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่มันมาติดที่หลอดแก้วใน membrane ก็มีเช่นเดียวกันครับโอเคไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงพี่ให้พี่พูดตรงๆเลยนะอันนี้พี่ไม่ได้เน้นมานั่งทำคลิปรีวิวขายของใครนะครับอันนี้พี่ยืนยันนะครับเพราะพี่ไม่เคย
ครับ
present อย่างนี้นะแต่ที่จริงแล้วอ่ะตามหลักการที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ตามหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
ของการดูแล membrane อ่ะที่จริงเขาก็ต้อง cleaner ครับหรือ cleaning อ่ะด้วยตัวนี้ประจำนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่พี่ไม่เคยไป present บอกใครเขาอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพี่เข้าใจว่ามันคือพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเราอยากขายของไม่ใช่นะแต่อันเนี้ย
ครับ ครับ
คุณอัดจะเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่ามันเป็นอย่างจริงอย่างที่พี่พูดไหม
ครับ
แล้วก็ คุณอัดเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงต้อง present ว่า ใช้น้ำยาล้างไส้ผมควบคู่ไปกับตัวนี้
ครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง
ที่ดีที่สุดละกัน
ที่ควรจะเป็นครับครับ
นะครับเพราะว่าถ้าคุณอัดใช้ตัวเดิมอ่ะพี่ก็การันตีอะไรไม่ได้จริงๆนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณอัดล้างเดิมของน้ำยาเดิมคุณอัดก็มีปัญหาอยู่แล้วจริงไหม
ครับใช่ครับ
ใช่แล้วพอเวลาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นฆ่าเชื้อโดยตรงอ่ะกับไส้ membrane
ครับ
RO ของพี่ไปเนี่ยพอมันไม่เกิดผลมันคุยกันลำบากมากเลยนะ
ครับ
อันนี้พูดตรงนะ
ครับ
แต่คราวนี้ก็ทุกอย่างมัน
ครับ
complete หมดเลยก็คือน้ำยาล้างไส้กรอง membrane ผ่านไหมถาม
ผ่านครับ
TDS จาก6เหลือ0
ครับ
ไส้ทะลุไหม
ไม่ทะลุครับ
และคิดว่าถ้าสมมติว่า คุณอัดล้างไปสัก10รอบคุณอัด คิดว่ามันจะทะลุไหม
ก็ไม่น่าจะทะลุนะถ้าล้างอย่างถูกต้อง ตามสัดส่วน
ถ้า TDS มันสูงขึ้นนะครับคุณอัด
ครับ
ผมจะบอกครับมันสูงขึ้นคือตามอายุการใช้งานของมันครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าล้างแล้วมันทะลุวันนี้มันต้องทะลุไหมฮะ
ต้องทะลุไปแล้วครับ
คุณอัดล้างกี่รอบติดครับ รวม
ล้าง
cleaner 2ด้วย
ทั้งหมด4 รอบครับ
ติดติดกันเลยนะ
ครับใช่ครับ
จบเนาะตรงนี้
ครับ
ไม่มีกังวลใจละพี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าไส้คุณอัดอ่ะ120,000
ครับ ครับ
บาทเลยนะ
ครับ
ถามว่าพี่อ่ะต้องมั่นใจเบอร์ไหนอะครับ ถึงจะกล้าเอาส่งน้ำยาหลักพันไปให้ใช้กับไส้ราคาหลักแสนอ่ะ คุณอัดพอเข้าใจแรงกดดันพี่ไหม
ครับ เข้าใจครับ
มันกดดันมากเลยนะครับการที่เราจะต้องพูดกับลูกค้าเราว่าเรามั่นใจว่ามันทำได้อ่ะ
ครับ
กับสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ120,000 บาทเนี่ยโอ้โหมัน คุณนัทพอเข้าใจอารมณ์นี้ไหมคือพี่เสี่ยงมากนะแต่พี่ทำได้มาโดยตลอดไง
ครับ เข้าใจ ครับ ครับ
เราทำซ้ำจนเชี่ยวชาญอะทำมาโดยตลอดเราก็เลยไม่นะอ่ะสรุปก่อนน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นอย่างไร
ใช้งานได้ดีได้ผลเห็นผลจริงครับ
โอเคแล้วก็
ครับ
ต่อไปก็อันนี้พี่อาจจะพูดรวมๆนะรวบๆนะ
ครับ
ก็คือต่อไปคุณอาจ
ครับ
ก็คงจะต้องปฏิบัติตามที่เราคุยกันแล้วแหละในเรื่องของต้นทางนะ
ครับ
มันจะได้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
โอ